งมาให้ เออมาเอาเอาแปลไปได้เอาละ
เอาไว้เอาไว้
โอ้เอาเอาถ้วยมาเอา โอ้แปลว่าเอาเอาเออ แกงกระดูกใช่ไหม แบ่งมาให้ <laughs> ใช้ถ้วย หลานชายนอนบ่
นอน
แซ่บบ่แซ่บบ่ชัก ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
<laughs> หยอกเจ้าเด้อ เอาอิงพี่เมียน เอาผู้นี้หน่อยหามได้บ่จังเนาะ ประตูเอาเข้าในมันจังสำบายจังบกเกะกะทั้งนอก เอาทั้งใส่เออ โอเค
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นยก ตีนมัน สองคนปัจจุบันน้องหนิงเด้ บ่เนาะเป็นยังบ้านเขาบ่
ไปนะ
การคือเก่าคือเดิมเด้อทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนนะเวลาใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แล้วแล้วแหละ ทางสร้างเพิ่นก็ ตั้งบานประตูบัดนี้อันนั้นนะตั้งวงกบหน้าต่างตั้งวงกบประตูยืนนี่แหละประตูใหญ่ตั้งอยู่หน้าห้องนี่จังใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเฮ็ดกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ พักผ่อนเนาะถามทางสร้างเพิ่นก่อนเฮ็ดกินแล้วล่ะว่าได้เวลาบ่เพิ่นสิกินตอนนี้หรือบ่หรือว่าจังใด ตอนนี้ก็เบิ่งเวลาก่อนพี่น้องเอ้ย เวลาตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ทางน้องน้ำฝน หนูน้อย <laughs> หนูน้อยอาบน้ำให้หนูน้อยเนี่ย เวลาเด้อเที่ยงนะเด้อพร้อมแล้วบ่เนาะ นั่นเราจะเอิ้นกินแต่เขาเราว่ะ <laughs> เมื่อยเฮ็ดเวียกบ่เราว่ะ <laughs> โอ้สิต่อขาบ่นี่ เวลาอันประตูมันสูงน้อยรถ
เราเทพื้นนี่นะเลย
โอ้ นี่เป็นต่อขาเลยน้องเบิ่งก่อน
ต่อขาเพื่อพื้น
เพราะว่าเวลาเราเทพื้นแบบ
เทพื้นเพื่อติกะโลน้ำผู้แหละ
แม่นเผื่อในอนาคตข้างหน้าอันบ่แน่บ่นอน จะเฮาเฮ็ดบ่พอดีบัดเอาประตูมาใส่บัดสิได้ตัดประตูเด้ติ
ตัดประตูอีก
แม่นโอ้โหเราต่อขึ้นเด้นี่ สิตั้งวงกบห้องบัด ทางประตูเพิ่น ถือไว้พอสมควรพี่น้องเอ้ย <laughs> คือตุ๊กตาแท้ <laughs> แนวกินแนวอยู่เดี๋ยวจักหน่อยก่อนสร้างเพิ่นท่านได้ ฮอดเวลาเพิ่นแม่ตู้ยังกินลูกเต้ากินข้าวเบิดแล้วบ่
เพิ่นกินเบิดแล้ว
ผู้ทางบ่จิตก็ได้มาแต่เหนือล่ะ <laughs> ไผสะยืนขึ้นมะพร้าวอ่ะ โดยสบายดี ยังเท่าใส่วะนี่ โอ้ให้พระสร้าง โอ้หาไม้เพิ่นแล้วแม่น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  ของพ่อสร้างล่ะ พ่อสร้างลืมแล้ว พ่อสร้างว่าคู่ข่อยมีสามหรือสี่ล่ะว่ะ
จะไปถอดนั่นน่ะ
หืม ดูเพิ่นใส่หน้าต่างงามบ่เพิ่น หืมงามบ่ผู้ เห็นได้
กำลังจะถามว่าประตูไม่ใช่บ่เห็น
โอ้บ่เห็นประตูโอ้ประตูเราลี่แล้วพู โอ้ ผู้เราล่างคุเลย ทางก่อสร้างเพิ่น เห็นบ่เพิ่นแดงคักคือหยังนี่ฮะ เคยเฮ็ดบ่ท้องใส บ่เคย จื้อแม่นเด้อ มันจะเป็นสร้าง
เว้นดอก
แม่น
เจ็บหลังเจ็บเอว
<laughs> โอ้ยว่าแต่บ่เป็นสร้างมื้อนั้นนอนเจ็บจนสิตาย <laughs> ตกใจเจ็บแอว มันขี้หลังพลิก
เจ็บเอว
ยามหนาวสิแฮ่งเจ็บ
เลื่อนมันก็เรียกกระทางนี่เจ็บหลังเจ็บแอว
อันขึ้นเอาหม้อแกงลงมาไว้ล่ะไป เอาหม้อแกงลงมาเด้อ มาตักอยู่ลุมพี่แหละเที่ยงล่ะ กินบ่กินก็บ่จักฮอดเวลาเลยห้ามโลด พอตู้แล้วค่อยล้างมือแล้วล่ะว่าคันสิย่อมาก็ย่อแล้วว่า เพิ่นแบ่งคักก็ดีเด้อบอนเพิ่นสิตอกเหล็กตะปู เหล็กตะปูแล้ว <laughs> ท้องใสนั่งชอมเบิ่ง อันได้ท้องใสนั่งเบิ่งคักเหล็กตะปูรุดตำหน้าผากนะ
นี่ตามกำหนดกินข้าว12 โมง12 โมงปลายมันก็แนวมันแหละ
แม่น กายเวลาแล้วบัดเจ็บท้อง เบิ่ง
โอ้ย
นี่เด้
โอ้
บ่ครึ่งบ่
ดีตอน
จะได้พาเงียงคือสิล่มเด้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาคือเงียงแท้หัวประตูห้องน้ำสแตลบ่
มันเกี่ยวเนาะมันเงียงเงียงมันที่หานใช้บล็อกมันถือแล้ว
โอ้หาใส่บล็อกบ่ถึก โอ้ เพิ่นกินเบิดทุกคนแล้วแม่นบ่ยังหลายอยู่บ่ ไปเบิ่งแน่ว่าไปแบ่งให้สาวแตวนี่จักหน่อย แบ่งให้เพิ่นจักหน่อย เดี๋ยวไปทางเฮือนสาวแตวก่อน แบ่งแกงให้ก่อนพี่น้อย เห็นทางสาวแตวว่า คือว่าบ่มีแนวกิน จะได้สร้างทางนี้กินข้าวแล้วบ่ทางนี้ ยังบ่ ใช้สาวแตวเด้ ลูกนอน โอ้ได้ยังให้สร้างเอาแนวกินมาส่ง แบ่งแกงมาให้ มาเอาเอาแปลไปได้เอาละ โอ้เอาละเอาถ้วยมาเอา โอ้แปลว่าเอาละเอาละ แกงกระดูกใช่ไหม แบ่งมาให้ <laughs> ใช้ถ้วย หลานชายนอนบ่
นอน
แซ่บบ่แซ่บบ่ชัก ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
<laughs> หยอกเจ้าเด้อเอาไว้ชุงๆได้มามันกินก่อนคนได้ เอาไว้ชุงๆอัดประตูไว้เด้อนี่ตั้งไว้นี่ก็ได้หาแนวกวบไว้บัดนี้ ว่ามันความใจเข่าได้ หาฟ้าหมอมาอัดบัดนี้ สั้นเลยละอัดเมียนเด้อ โอ้มากินแล้วไผสิกินมาต่อบัดนี้ มันบ่ได้กินเด้ฮอดเวลาสิกินข้าวมาบัดกินก่อนคน ฮะ ทางสร้างเฮาเด้ ไปเบิ่งก่อนโอ้มาเบิ่งเพิ่นตั้งวงกบก่อน แบกไว้ให้ทางสาวเตียวแล้วยังเอาลูกเรานอนอยู่ ว้าเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่เพิ่นตั้ง
ยังมาจ่ายบาท
หาไม้แป้นมาทางไส เบิดแล้วบ่ล่ะ
ก็มาอีกกอง
ไปหาไม้มาให้พ่อสร้าง เบิ่งเอาตัวนี้หนีก่อนหามทุกคน หามซอยแล้วกันเอา เกะกะเอาอิงพี่เมียนเอาผู้นี้หน่อยหามได้บ่ พริกขี้หนู ได้แล้วเก็บออกใหม่นี่เกะกะ
นี่นอกเลย
เก็บออกนอกผู้อันนี้ได้เพิ่นเฮ็ดลักมาเด้เนาะตู้
เออเฮ็ดมา
แล้วเพิ่นเฮ็ดลักมา
น้ากองมาขาบมานี่
ฮะ
กองไว้นี่
นี่แหละไว้นี่ก็ได้ นี่เด้ตัวนี้ได้ซะตู้ ตัวนี้เด้
เป็นนะ
แป้นตัวนี้
เป็นตัวน้อย
ให้ง่อยเนาะ
น้อยก่อน
มันหาแป้นยากพี่น้องเพราะว่าเราซื้อมา10แผ่นเก็บห้องซั่นล่ะลูก มันสะอาด ตัวนั้นก็จักว่าได้อยู่จังเนาะ ประตูเอาเข้าในมันจังสำบายจังบ่เกะกะทางนอก
โดย
โอเคบ่เข้าใน
แบบใด
แบบใดก็ได้เอ้าเว้ย แบบใดก็ได้เฮ็ดแบบบ่มีประตูบ่
มันจะเข้าง่ายเอาง่ายเนาะ
แบบใดก็ได้น้ำฝนมา ต้องใส่ก้อนหนึงพอดีงาม เอาต้องใส่ โอเค
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นยก
รอดรอด
ตีนมัน เอาไปพอสร้างเพิ่นสิเอาไปทางหลังพุ่น
ชื่อมันคำทางนี้ ไหนว่าคำทางนี้
จับจับ ดันเมียน
ดัดไม้ไผ่ไม้ลาย คำรถ
ไปเอาก่อน
พอก่อนปะ โอเคไปซะเที่ยงแล้วบ่ แล้วจังจัดเอาพุ่นน่ะเพิ่นท่านนี่เอาเสียกหนึ่งเทิงอยู่ปะละไปตักแกงกัน
โดย
พี่ละมานั่งกินอยู่พี่ เบิ่งเบิ่งบาดนี่กินข้าวเที่ยงได้ว่าชีเอ้ยบาดนี้ได้ยินบ่เสียงอยู่ครูตีอันนั่นได้ ตีเพลนเลย ตักมาละตักสองถ้วย แบ่งให้สาวแตวเนี่ยถ้วยหนึงกินนี่ เพิ่น ตัก เอาน้ำมันใส่ก่อน นะ เจ้าเด้ท่านได้กินบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
ปอนลูกกินเลย
ปลาลูกเลยกินน้ำกันเลย
โดย
เอาจงก่อนเอาน้ำมันใส่มานี่ เพิ่นบ่อิ่มจังตักใหม่
โดย
โอเคน้ำใส่ นายช่างกินข้าวบ่อิ่มเมื่อยได้เฮ็ดเวียก อ้าวบาดนี้ ว่าตำแจ่วมะกอกบ่ได้ตำเลยเนาะ
บ่ได้ตำเลย
โอ้ยตายเกือบบาดนี้ ว่าสิตำแจ่วใส่มะกอกลืมบ่สิเอ้ย กินอยู่พุ่นแล้วลูก ไปบ่สิ
มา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 
ท้องสายหาทิพข้าวมาดูล่ะ
จะโดยจะโดย
จะโดยเด้อ ล่ะ เอาทิพข้าวเด้อ
อย่าโดนว่าปุ๊บยังไงมันจะเลย
จะโดยจะโดย
แล่นไปแล่นอยู่โย
มาเด้อทั้งกกเผามาจะโดยน้ำกันเด้อ <laughs> ได้แต่โดยว่าเจ้า <laughs> ไปบาดนี้
มาขึ้นมาขึ้นมา
เอา
เลยท้องใส่บางเลยมาไหม
กินแล้ว
เพิ่นกิน
กินเลย
โดย
สีเอ้ย สี บ่โดยน้ำกันบ่
ได้เลยภาษีมาได้ไหม
ฮะ
นั่น
ว่าบ่โดยนะ
มากับพ่อกับใส่ได้
ไปเด้อ
หอนเด้ยังหอนอยู่
ข้าวหนึ่งข้าวไหม้บ่
หนึ่งข้าวใหม่ที่ไปซื้อมานี่
มาบัดนี้สิกินได้บัดนี้
มามา
เอาจับกล้องกินจักคำก่อนนี่นะว่าโอ้ยกินข้าวยามใดเด้ว่า มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เอาแข้งเอาขาขึ้นจับเจือเด้เฮ็ดเวียกก็เมื่อยไปกินข้าวยังสิบ่นั่งจับดีอยู่
ท่านถอดเกิบนี่นะ
<laughs> ถอดเกิบแล้วว่ะ เอายับเขาบ่จิงายลังเลยเนาะตู้ มาบัดนี้
เห็นมา เรื่องกินในเคียนเข้าแล้ว
มา เรื่องกินนี่บ่เป็นจังไดจางหรือเค็ม
แซ่บ
เทื่อหน้าจะได้เอาเกลือใส่อีกให้มันเค็ม <laughs> มาว่าชีก็ได้ ไม่ใช่นี่ได้คันกิน
สีมือไผนี่
น้ำกัน
น้ำกันบ่
น้ำกัน
คันเข้มๆนี่เป็นเจ้า
<laughs> หรือว่ารุ่นนี้มันเค็มเดี๋ยวเทื่อหน้าก็สิใส่เกลืออีก
ให้มันจางบ่
อีแม่คน
เหนียว
ป๊อ พริกมาฉันก็รักรอให้
มาจากจุ่มปับ
เค็มบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
พอดี
มันแซ่บดอกขาขึ้น
แซ่บมาคายขึ้น
มันบ่แซ่บแล้วไป <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
นั่นเรียกว่าจอมพักเนาะ
สมพักเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ว่าหวายเนาะคม
คักแล้วค่ะ
ค่ะบ่
คมอยู่
สองคนปัจจุบันน้องหนิงเด้ บ่เนาะเพิ่นยังบ้านเขาบ่
ไปหน้า
ไปหน้าบ้านเขา
หารกันนะเนาะ <laughs> หารซอง
<laughs>
หารสอง
น้องหนิงอีกสองมื้ออะแล้วก็
ต้องมือตามมือเลย
อิ่มคักแท้พล หึ กินจ้อยข่อยเบิดกว่านี่ เมื่อแล้วป้าให้
บ่เบิด
เข้าเบิดว่า
เอาเข่ามาเมื่อเก่าแล้วว่าเอาไปแล้วบาทนี่แล้วว่ะ <laughs> มันนี่แล้วกิน
แต่พอจะว่าห้ามตัวจะบ่ติดมันเนาะ ยันป้าให้
มันเหนียว ว่านนี่บ่ได้กินเพราะคำเอามาชื่อว่านนี่
อุ่นเขาเย็นน้ำเนื้อ
อย่าไปเด้อบาดนี้แล้วเอาไปบ่กินแล้ว
กระดูกจะมีหมองเล็ม
<laughs> สิกระดูกคักกะลีติ
แกงกระดูกไปจังว่าแกงกระดูก มันบ่แม่นแกงจีน
<laughs> บ่ทันเขาเด้บ่ทันกระดูกข้างอ่อน
เขาก็รู้จักแซ่บคือกับเฮาเนาะ
แม่น กระดูกข้าง
มื้อเช้าแวะตลาดก่อนบ่
ตลาดบ้านเฮาเช้านี่ แต่นั่น
ลงไปกันสวยเติบแล้วเนาะ
เขาจะออนไวน์ มัด15,000นะ
จากนั้น15,000
ยอดใหญ่
สี่ยอดแล้วบัดนี้บัดสี่มัดนะ60เนาะปกติ บัดนี้สี่มัดแล้วลดให้50 บาทนี่
ให้ 50อีก
ก็เลยเอาสี่มัดให้ป้าแล้วเอามัดหนึ่งเขาเลยเอามาพี่สาม เอาว่า ตัดใหม่ๆ ตัดแรงวานนี่แหละว่ะ
เที่ยวเขากาดเขาจะปลูก
แม่นบ่ จักมาแต่ไส
เขาปลูกสวนนะอยู่ตรงไปก็ได้
กินน้ำหมอก็ยังอยู่แล้ว ให้เจ้าเนี่ยกินให้ถ้วยนึง พอไปให้ทางช่างเพิ่น เบรกก่อนก็ได้ล่ะ กินมันอิ่มได้บ่เชียลูกข่อยก็ทันได้กินผัวข่อยก็ทันได้กิน
อัน ไกลไปไกลมากอะเห็นงัวใช่ไหมเนี่ยโบกตีนงัวเลยไง
บ่แม่นห้อยสร้างบ่
ห้อยสร้างห้อยหยังเด็ไง
เจ้ากินเบิดแบบนี้เมื่อป้าข่อยดีใจได้นี่จะบอกให้
เบิดคักอันนี้เนาะ
คันทิพเขายังคือเก่าเราให้เราบ่เฮ็ดให้อีกแล้ววะ
มันคือบ่เห็นห้อย
<laughs> แม่น
บ่คันข่อยมานี่เบิดคุมื้อนี่
บ้านนี้คือบ่บ้านซะ
วานนี่บ่มีแนวกิน
<laughs>
วานนี่ ยากอยู่
บ่
บ่มีแนวกิน
กะว่าก็บ่เราบ่มีแนวกินแล้ว เอากินกินจ้ะมื้อนี้ แซ่บจะบ่ตู้
สุดยอดน้ำแกงวายเลยเนาะ
มาบ้านนอกเฮานี่
เนียนบ่เนาะ
เป็นยัง
เนียนวาย
เป็นวาย
เอากับปิ้งเด้ ปิ้งแล้วก็ตำใส่กับมันปลาบัดนี้
สร้างว่า
โอ้แซ่บเด้
จะปลาแซ่บนะ
เนาะตู้เนาะ ปิ้งแล้วก็ปลาบัดนี้ มาตำใส่กันผักบัวผักหอม มาขัวผักบัวผักหอมลงเนาะ
เด็กตัวอยู่
นับข้าวนี่กว่าเจ้าก็อยู่ไกลหัวซักถ้วยประตูยังบ่ทันอิ่มอยู่
อิ่มเลยอิ่มเลย
อ้าว ดูแล้วท่านนี้มันยับไกลๆนะ
ที่จะ
อ่าซะ
มันเป็นอย่างงาน
บอกว่าชีว่ากินอิ่มๆได้ว่า
มาเท่านี้ไงเติร์ดออกมาเนาะอยากว่ารอดหรือบ่ยัง
ฮะโอ้ยมันวิทย์เดือน3ก่อน
ดึงปลาเว้าติ
แม่น เดือน3มาทันวิทย์อยู่
มาแถวบ้านเนี่ยก็ยังไงแต่ว่าที่เป็นชาวยังตายเขาหรอก
แม่นคันว่าวิทย์เดือน3แปลว่า เดือน3เดือน4ฝนตก
หมาหมูเป็นแล้วก็เราแพงแล้วเอาไปชักยาเราเด้อกันไว้แล้วเช้าหมูเป็น
แม่นบ่ แบบว่ามันขี้อายขี้ดินขึ้นได้ฝนตกอายดินขึ้นน่ะมาจากตายแบบนี้
หมูมาขนาว
แม่น
เป็นบ่เป็ด
บ่ ตาย
เป็ดไก่ตายห่าง
มันจากตาย ดินฮ้อนนะถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อเฮา
ส่วนหลายหมาไก่
บ่ชี แซ่บแล้ว แล้วก็ยันบ่ชีอายนะ กินซะเด้อ
ไก่คำใหญ่เลยนี่
เออยันบ่ชีอายไปก่อน ตอนนี้ก็ ทางสร้างเพิ่นกินข้าวแล้วก็พักผ่อนจักหน่อย ต้มฮ้อนอยู่บ่น้ำนี่พร ขายได้เงินหลายมาแบ่งกันเด้อ <laughs> ฉันได้พันใกล้กันว่า เถียงกันไปเถียงกันมาว่า ใช่กันบ่แห้งเด้อเฮ้ย <laughs> เบิดแล้วบ่ยังหลายปานใด
ก็สิไล่บ่ถูก เป็นได้
ได้บ่จัก10ชอบ มันก้นเบิดน่ะ ทั้งหัวทั้งหยังนั่นแหล้ว ฝนฝนฝนกินข้าวแล้วล่ะลูก เอาเมียน
มาแล้วพยาน
คันได้ฮอด10ชอบใครดอกพอ แห้งเฮ็ด ได้ชอบแล้วให้นี่
เออสอบเดียว
ยังบ่ทันพอเอ้ยเอ้ยชี้ขาขึ้นแล้วหั่น
เป็นสอบเดียวแน่
โล2,000บ่ปีนี้ ว้าบ่คือปีก่อนๆเด้เนาะ
เหรอ
อ่ะพี่น้องสบุญสิขอเบรกก่อนบาดนี้ เพราะว่า ขอเบรกก่อนให้สร้างพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะเอาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พักบาดนี้คือทางเพิ่นก็ ถือว่าไวอยู่ได้ จะได้ก็พ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เขาเบิ่งเขาชม ไปแล้วพี่น้องสำบายดี